แม็กฟรอส ควอนตัม เป็นผลิตภัณฑ์เหยื่อสำเร็จรูปที่ใช้กำจัดมดในบ้านเรือน และบริเวณที่มีมดอาศัยหรือหลบซ่อนอยู่ วิธีใช้ ป้ายหรือหยอดเหยื่อในปริมาณหนึ่งหยดต่อพื้นที่หนึ่งตารางเมตร ในบริเวณที่มีมดชุกชุม ตามทางเดินของมด หรือบริเวณรังที่อยู่อาศัยของมด เพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ควรหยอดครั้งละหลายๆจุด โดยให้แต่ละจุดห่างกันประมาณหนึ่งเมตร และให้ป้ายหรือหยอดเหยื่อเพิ่มเติม เมื่อยังพบเห็นมดเดินอยู่ในบริเวณนั้น ห้ามหยอดไว้ใกล้อาหาร หรือในที่เก็บอาหาร และควรหยอดในที่มิดชิด ห้ามหยอดไว้ในที่ที่เด็กสัมผัสถูกหรือเอื้อมถึง และสัตว์เลียได้ วิธีเก็บรักษา เก็บในที่แห้ง มิดชิด ห่างจากเด็ก อาหาร และสัตว์เลี้ยง คำเตือน หนึ่ง ห้ามรับประทาน สอง ภายหลังการหยิบจับหรือใช้ ต้องล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้ง สี่ ห้ามทิ้งแม็กฟรอสควอนตัมหรือภาชนะบรรจุลงในแม่น้ำ คูคลอง และแหล่งน้ำสาธารณะ